บทอาขยานบทเลือกชั้นประถมศึกษาปีที่4ไทยรวมกำลังตั้งมัน่นไทยรวมกำลังตั้งมัน่นจะสามารถป้องกันขันแข็งถึงแม้ว่าศัตรู หยุดแย้งก็จะปลาดไปขอแต่เพียงไทยเราอย่าพลานยาิรวมชาติรวมจิตเป็นข้อใหญ่ไทยอามุ่งราย้ทำลายไทย จงพร้อมใจพร้อมกำลังระวังเมืองให้นานาภาษาเขานิยมชมเกียรติยศฟูเฟืองช่วยกันบำรุงความรุ่งเรือง ให้ชื่อไทยกระเดืองทั่วโลกาช่ถวยกันเต็มใจฝ่ายดุงบำรุงทางชาติศาสนาให้อยู่จนสิ้นดินฟ้า วัฒนาเถิดอไทยชัยโย